การที่จะพาเพื่อนไปรู้จักกับเมนู และวิธีการทำอาหารจากหลายสัญชาตินำมาฟิวชั่นด้วยกันในวันนี้ และเราจะนำไปแจกจ่ายด้วยรถอาหารของเรานั่นเอง
ไปเลย Let's go เป็นไงครับ
ไป Let's go
เป็นไงครับ เป็นไง อร่อยไหม อร่อยนะครับ กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะพี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Driver รายการที่จะพาเพื่อนไปรู้จักกับเมนู และวิธีการทำอาหารจากหลายสัญชาตินำมาฟิวชั่นด้วยกันในวันนี้ และเราจะนำไปแจกจ่ายด้วยรถอาหารของเรานั่นเอง
ใช่แล้วครับ ซึ่งเมนูแรกของเราในวันนี้นั่นก็คือ
คือ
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 เบอร์เกอร์น้ำพริกอ่องนั่นเอง้
เย
อ่าสงสัยกันแล้วสิว่าเมนูวันนี้จะหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
นี่ครับก็จะมีมะเขือเทศ มีหมูสับ แล้วก็จะมีพริกแห้ง แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็จะมีหอมแดง แล้วก็จะมีผักสลัดนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์ที่เตรียมไว้ ขั้นตอนการทำก็คือ เราก็จะหั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นๆเป็นลูกเต๋านะครับ นี่นะครับ มะเขือเทศ หั่นอย่างนี้เป็นชิ้นเล็กๆ นี่ครับ ชิ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นกระเทียมกับพริกนะครับ
Okay.
หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าใครสะดวกจะตำเลยก็ได้นะครับ แต่ผมสะดวกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะได้ตำง่ายๆนะครับ ต่อไปหั่นหอมแดงนะครับ นี่นะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ให้ตำนะครับ
ครับเดี๋ยววันนี้ผมเป็นลูกมือเองครับ
ที่ผมหั่นนี้เพื่อที่จะได้ตำง่ายๆนะครับ
Okay.
ตำเลยครับคุณแซงพอตำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่น้ำพริกของเราที่เราตำเสร็จแล้ว เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ จะมาเปิดกระทะก่อนเปิดไฟให้มันร้อนก่อนนะครับ แล้วก็จะน้ำมันมามาคุณแซงใส่ลงไปเลย
Two thousand years later.
นี่นะครับ พอเราผัดหมูให้แบบว่าเข้าที่กันแล้วเราก็ขยี้ขยี้ให้มันแตกแตกกระจายนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาเอามะเขือเทศนะครับ ที่เราหั่นไว้แล้วเป็นชิ้นๆนะครับ
นี่ครับมะเขือเทศ
นี่ครับคุณแซง
เอาเลยครับ
ครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ไปช้า
อย่างนี้ไม่ต้องเติมน้ำเหรอครับดูมันแห้ง
ๆยังไม่ต้องเติมครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยก่อนครับ ให้มันแบบเข้าที่ก่อน แล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อย คนให้แบบว่ามันเข้าที่ด้วยกันนะครับ
ๆอ๋อนี่มีน้ำออกแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ มันมันเป็นแบบน้ำของมะเขือเทศนะครับ
เออคุณแม็กรู้ไหมครับ
ครับ
ว่าอาหารวันนี้ระหว่างแฮมเบอร์เกอร์กับน้ำพริกอ่องเนี่ยมันรวมสัญชาติกันยังไงครับ
ก็ใช่อเมริกันกับไทยป่ะครับ
ก็ใช่อยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะรู้ประวัติลึกกว่านี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
ก็คือแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นอาหารที่ผันตัวมาจากแซนด์วิชและเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกเลย โดยเชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี ตามรากศัพท์คำว่าฮัมเบิร์กซึ่งเป็นชื่อเมืองในเยอรมนี ภายหลังเนี่ยจึงมาเผยแพร่ยังสหรัฐอเมริกา โดยผู้อพยพชาวเยอรมัน เลยเป็นที่ถกเถียงกันว่าเป็นของเยอรมันหรือสหรัฐกันแน่ ส่วนน้ำพริกอ่องเนี่ยต้นกำเนิดมาจากถิ่นล้านนาแถวภาคเหนือ เมื่อก่อนนั้นทางภาคเหนือยังไม่มีน้ำพริกอ่อง อาหารที่มาก่อนน้ำพริกอ่องก็จะมีขนมเส้นน้ำเงี้ยวหรือขนมจีนน้ำเงี้ยว เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมีชาวพม่าคนหนึ่งชื่อนายอ่องหม่อง อยากกินขนมเส้นน้ำเงี้ยว จึงทำการตำน้ำพริกเพื่อจะทำน้ำเงี้ยวกำลังเตรียมส่วนผสมคั่วพริกหอมๆเลยกำลังได้ที่เลย ระหว่างนั้นลูกนายอ่องหม่องเนี่ยก็ร้องไห้มาเพราะหิวข้าว นายอ่องหม่องก็บอกให้ลูกเงียบก็ไม่เงียบสักที เอาแต่ร้องไห้เพราะหิวข้าวมาก นายอ่องหม่องเนี่ยก็เลยโมโห จึงตักน้ำพริกที่กำลังทำยังไม่เสร็จเลยให้ลูกชายกิน แน่นอนครับว่ารสชาติน้ำพริกตอนนั้นอ่ะมันเผ็ดมาก นายอ่องหม่องก็เลยไปเก็บผักมากินกับน้ำพริก ปรากฏว่ารสชาติมันอร่อยครับ รู้สึกติดใจ ลองเอาไปให้ชาวบ้านกิน เขาก็ติดใจเช่นกัน เลยพากันเรียกว่าน้ำพริกปู่อ่อง พอนามมันเข้าเขาก็เรียกเพี้ยนกันไปให้สั้นลง เหลือเพียงน้ำพริกอ่อง จึงเรียกติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
โห คุณนี่รู้ลึกรู้จริงนะครับเนี่ย
แน่นอนครับผมผมเก่งอยู่แล้ว
โห ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเนี่ยว่าน้ำพริกอ่องเนี่ยมาจากชื่อคนนะครับ
ใช่ตามประวัติแล้วมันมาจากชื่อคนแล้วก็ผันเปลี่ยนไปครับตามกาลเวลาครับผม
โห สุดยอด คุณนี่ข้อมูลแน่นมาก
แน่นอน โหผมเก่งอยู่แล้ว
นี่ครับ ต่อไปเรามาสู่การทำแบบว่าปรุงกันนะครับ
Okay.
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลานะครับ
ครับผมน้ำปลาครับ
ครับ ใส่ลงไปเลย ปรุง เสร็จแล้วเราก็จะใส่รสดีนะครับคุณแซงรสดีให้หน่อยครับ
ได้ครับ นี่นะครับ
นี่ครับรสดี นี่เราก็จะ ใส่ลงไปเลย โรยโรย นี่นะครับแล้วก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้น่ากินมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ เราก็จะไปเตรียมแฮมเบอร์เกอร์ต่อนะครับ
หั่นครึ่งเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับหั่นครึ่งให้แบบสวยงามนะครับ
อ่า ได้เลยครับ
นะคุณแซงนี่ครับคุณแซงครับ
ครับผม ครับ
เอามายองเนสทาให้ผมหน่อยครับทาใส่แฮมเบอร์เกอร์ทาใส่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ
มายองเนสนะครับ
ทาลงไปเลยครับ ต่อไปเราก็จะเอาผักมาใส่นะครับ
โอเคครับเชฟ
ขนาดที่พอดีพอดีวางให้แบบสวยๆนะครับ
โอเคครับผมมาเลยนะครับ
ครับครับมาส่งต่อให้ผมเลยครับผมทำต่อครับ
โอเคครับผมเชฟ
นี่นะครับ พอวางเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใส่น้ำพริกอ่องเราลงไป ก็จะเอาน้ำมันออกหน่อยนะครับ ใส่ลงไปเลย
โอ้
นี่นะครับ
น่ากินมากเชฟ
ครับ แน่นอนอยู่แล้วผมทำ นี่นะครับ แบบนี้เราก็จะเอา เบอร์เกอร์ มาโปะข้างบนอีกมาโปะ ลงไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้
ว้าวน่ากินมากเลย
เห็นไหมครับ นี่ครับเบอร์เกอร์น้ำพริกอ่องของเราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว
เย
เย้นี่นะครับหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
้ โอ้น่ากินมากเลยนะครับเนี่ย
สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับช่วงนี้ทำให้คนลำบากเยอะนะครับตกงานเยอะผมก็อยากทำอาหารแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ไปให้แจกจ่ายให้คนกินนะครับ ทำง่ายๆครับที่บ้านครับ
โดยรถอาหารของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
มาครับงั้นเราไปแพ็คของกันดีกว่าครับผมไปเลย Let's
ไป let's go
go
Two thousand years later.
ครับผมตอนนี้เราก็เอาของที่เตรียมไว้ขึ้นรถแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งของที่เราเตรียมไว้นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเบอร์เกอร์น้ำพริกอ่องของเราที่เราทำมาเพิ่งเสร็จนะครับแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับแล้วก็จะมีน้ำเปล่าก็มีนมจืดนะครับ แล้วก็จะมีมาม่านะครับกึ่งสำเร็จรูป แล้วก็จะไปแจกจ่ายให้คนในพื้นที่แถวนี้นะครับที่มี แต่ว่าเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับช่วงนี้เราก็อยากไปแจกจ่ายนะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับ ครับงั้นเราไปแจกกันดีกว่าครับไป
ไปเลยไป ครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วเดี๋ยวเราจะเอาของเนี่ยไปแจกกัน ไปเลย
เลย อันนี้ก็มีพวกเรานะคะ เป็นผู้ร่วมไปแจกนะคะ ก็จะมีจีนมีเซียนะคะ แล้วก็มีแม็ก
แม็ก
นะครับเป้าหมายเราก็จะเห็นแล้วนะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ
หมายแล้ว ลองให้ชิมไหม
สวัสดีเขาก่อนนะ เดี๋ยว
พี่ครับพี่ครับ สวัสดีครับผมมีของมาแจกครับพี่ ครับผม ครับพอดีผมอยากลองให้ลองชิมเบอร์เกอร์น้ำพริกอ่องนะครับ พอจะลองชิมให้หน่อยได้ไหมครับ
เบอร์เกอร์นะพี่
เบอร์เกอร์น้ำพริกอ่องนะครับ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงครับว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่ครับโอเคลองชิมดูเลยครับ เป็นไงครับ
ผ่านแล้วครับ
หวาน อืม
โอ้ย
ผ่านนะครับ ครับผมครับ
ครับผมครับขอบคุณมากมากครับ
ครับ สรุปผ่านนะครับคนหนึ่งวันนี้เราจะ
Okay.
ไปสอบหาผู้โชคดีอีกนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอแคมป์คนงานกันนะครับ เราจะเอาของของเราเนี่ยไปแจกให้กับ คนที่ทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยครับ
ได้ค่ะ เรียกมาเลยค่ะพี่
ครับผมครับ
บอกว่าขอชิมดูแบบคน
อืม
เด็กตัวเล็กก็เอาได้นะคะพี่
ครับ
บอกผู้หญิงใครก็ได้
ครับ
นี่ครับขอขอถามหน่อยครับ ถ้าเกิดว่าลองชิมเบอร์เกอร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับเบอร์เกอร์น้ำพริกอ่องครับอยู่ในถุงอะฮะลองลองแกะแล้วชิมดูให้ผมหน่อยครับ ว่าได้ไหมครับ
เป็นไงครับผม อร่อยนะครับ
ผ่านใช่ไหมฮะ
ผ่านไหมคะ
ผ่านนะ
ผ่านไหมคะ ขอบคุณนะคะ
ผ่านครับผมครับ
ทานให้อร่อยนะ
หน่อยแกะชิมให้หน่อย
ชิมให้พี่ดูหน่อย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับเคยกินไหมเบอร์เกอร์น้ำพริกอ่อง
ซื้อให้อ่ะตอนแรกน่ะ
อ๋อ
อยากเกงเขาบอกว่า
ตอนที่หนูไม่สบายอะนะ
อืมน้องน้องเคยกินใช่ไหม
อยากเกงตอนแรกไปซื้อให้
อ๋ออยากกิน
อืม
อยากกิน
ลองกินลองชิมให้ดู
น้องลองครับผม ลองชิมหน่อย อืม เป็นไงคะ เป็นไง อร่อยไหมอืม
อ๋อ
โอเค ขอบคุณครับ กินให้อร่อยนะครับ
ได้เลย
เสียให้ให้หนึ่งไง
พี่คะมีของมาแจกค่ะ อันนี้ให้เบอร์เกอร์พี่เอาไปด้วย
ให้ไปเลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ ผมเอาของมาแจกให้ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ
โหกุ้งตัวใหญ่มากเลยนะพี่
คุณตัวใหญ่มาก
เออครับผมครับ
ขอขายได้นะครับ
ครับ ขอให้ขายได้เฮงๆนะครับผม ครับผมครับ ตอนนี้
แล้วก็แจกของกันไปครบหมดแล้วนะครับ
ของที่เราใช่ แจกของกันหมดแล้ว
ครับ
ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นเนาะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้
การโควิดอืม
คนงานก็เยอะ
ใช่
ค้าขายก็เยอะ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยมีกัน
ใช่
ไม่ค่อยมีจะซื้อเนาะ
ใช่
โควิดก็ต้องกลัวกันอยู่บ้านกัน
อืม
ไม่สามารถออกมาได้
ใช่เพราะว่ายิ่งสถานการณ์แบบนี้อะโควิดมันระบาดคนก็ยังแบบค้าขายลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไลน์แมนไม่ว่าจะเป็นคนงานก่อสร้างไม่ค่อยจะมีจะกินอะไรนะครับก็ยากลำบากทุกคนนะครับเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยเหลือคนนะครับในกลุ่มนี้
ใช่ ใช่แล้วครับ
ครับ
ครับ ถ้าอยากให้พวกเราทำเมนูอะไร หรืออยากให้ไปแจกที่ไหน ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Food Driver ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย